สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้ก็เป็นบันทึกการแข่งขันนะครับ ศึกบูรพาพยัคฆ์นะครับ หมากรุกไทยออนไลน์นะครับ ระหว่างสีขาวนะครับมือดี เมืองชนนะครับมือดีเมืองชนเป็นเซียนท่านหนึ่งนะครับไม่ขอเอ่ยนามครับส่วนสีดำครับเป็นท่านมหาเทพนะครับเปิดด้วยม้าเทียมเต็มตัวนะครับจังหวะนี้หุบเรือมานะครับ สีขาวเสริมโคนขึ้นไปเป็นขุนพลคู่นะครับม้าซ้ายนะครับน่าจะเป็นม้าซ้ายนะครับจังหวะนี้ท่านมหาเทพนะครับก็ เสริมโคนขึ้นมานะครับ สู่แนวรับนะครับการเปิดหมากกำลัง จะสิ้นสุดนะครับอีกไม่กี่ตานะครับจังหวะนี้ครับสีขาวนะครับ ปูสามเบี้ยครับมหาเทพก็ทิ่มเบี้ยสกัดตำแหน่งนี้นะครับเพื่อจะเอาจะเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับก็เป็นการ เล่นเชิงเบี้ยกันนะครับ น่าจะเป็นม้าเทียมคนในผลครับแต่ว่าในผลคงไม่ได้นะครับจังหวะนี้สีขาวทิ่มสูงม้าซ้ายนะครับ จังหวะนี้ครับท่านมหาเทพสีดำจะทำเยี่ยงไรนะครับ เกมนี้นะครับท่านมหาเทพก็โยกโคนออกไปทางด้านปีกซ้ายปีกขวาของสีดำนะครับ จังหวะนี้สีขาวปูเบี้ยคู่นะครับเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับ ขึ้นไปท่านมหาเทพไม่สนใจใยดีกับ ทางด้านปีกขวานะครับ เสริมตัวหมากทางด้านปีกซ้ายขึ้นมานะครับปูสามเบี้ยนะครับจังหวะนี้สีขาวกินตัดนะครับ ท่านมหาเทพต้องใช้โคนกินครับใช้โคนกินเท่านั้นนะครับใช้โคนกินขึ้นมาแล้วนะครับจังหวะต่อไปสีขาวเดินนะครับ จังหวะนี้โดนทิ่มครับทิ่มใส่โคนถอยหลังถอยหลังไม่ดีนะครับ จังหวะนี้ดีที่สุดน่าจะทิ่มขึ้นมาปักใส่ม้านะครับ ทำให้ม้าของสีขาวมีปัญหานะครับ ถ้าม้าตายนะครับเบี้ยสูงก็จะเสียไปด้วยนะครับ จังหวะนี้สีขาวแก้เกมโดยการ โยกม้าไปทางด้านปีกซ้ายนะครับจับกินเบี้ยนะครับ จะเอาอะไรไปผูกครับใช้เรือผูกนะครับท่านมหาเทพใช้เรือผูกในตำแหน่งนี้เบี้ยจุดอ่อนทีนี้ เบี้ยสูงก็ยังมีปัญหาอยู่ก็เสริมโคนขึ้นไปผูกนะครับของสีขาวนะครับ ท่านมหาเทพโอ้โหเอาเปรียบเชิงเบี้ยกันแล้วครับเอาเบี้ยตัวนอกนะครับทิ่มใส่เบี้ยตัวในนะครับเบี้ยตำแหน่งฉอชิงนะครับฉอชิง หกมาฉอชิงห้านะครับเพื่อจะกินตัดเข้าในนะครับ จังหวะนี้ครับสีขาวทำไงครับไม่สนใจเหมือนกันครับเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวใช้ตัวใหญ่ล้วนๆนะครับนะครับ ก็เป็นการบุกเข้าโจมตีนะครับของ ของสีขาวนะครับคู่ต่อสู้ของท่านมหาเทพนะครับ เกมนี้นะครับถ้า ท่านใดเป็นฝ่ายชนะนะครับก็จะได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ จังหวะนี้ครับท่านมหาเทพนะครับ โยกม้าไปทางด้านปีกขวานะครับ เป็นม้ามังกรสลับนะครับ จี้จุดอ่อนเบี้ยตัวสูงนะครับจังหวะนี้ก็ กินตัดเข้าไปเลยครับสีขาวกินตัดไปแล้วนะครับ กินตัดไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ท่านมหาเทพใช้อะไรกินเอ่ยครับใช้โคนกินนะครับ ใช้โคนกินจังหวะนี้ย่อเรือหุบมาทางด้านปีกขวาป้องกันโคนของสีดำไหลมาหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะโจมตีเบี้ยนะครับ ป้องกันนะครับสีดำปูเบี้ยครับเพราะถ้าสีดำปูเบี้ยได้เนี่ยโคนของสีขาวจะมีปัญหาครับท่านมหาเทพถอยม้ากลับไปนะครับ สีขาวขึ้นขุนนะครับ จังหวะนี้โอ้โหท่านมหาเทพปูเบี้ยดันใส่ขึ้นไปโคนหาโคนโคนโคนไปไหนนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับโอ้โหโคนโคนของสีขาวนะครับคู่ต่อสู้ของท่านมหาเทพก็มีปัญหาแล้วครับนะครับ ไม่สนใจครับโยกขุนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปผูกเบี้ยอาจจะอนาคตอาจจะทิ่มเบี้ยใส่โคนครับให้โคนของสีดำต้องมีปัญหา ท่านมหาเทพโอ้โหปักเบี้ยวันนี้ดุมากเลยนะครับไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับโอ้โห ของพี่เขาแรงจริงๆนะครับท่านมหาเทพ สีขาวไม่สนครับทิ่มเบี้ยเปิดขึ้นมาก็ไม่สนเสริมเม็ดขึ้นไปพยายามจะขึ้นตัวหมากให้เสร็จนะครับ ท่านมหาเทพกินโครนไปหนึ่งตัว เรียบๆนะครับจังหวะนี้ น่าจะใช้โคนกินครับอ่าสีขาวใช้โคนกินขึ้นมาแล้วนะครับ ตำแหน่งต่อไปครับ ท่านมหาเทพจะเดินอะไรเอ่ยสีดำเดินนะครับ ท่านมหาเทพใช้เรือนะครับเอาเรือทางด้านปีกขวานะครับ มากดขุนครับสีขาวก็กดขุนเหมือนกันครับต่างคนต่างกดไม่โกงครับมหาเทพยกดูไม่ได้ครับเมืองบางกอกนะครับ ดิดขุนนะครับออกไปทางด้านปีกขวานะครับ ปีกซ้ายของตัวเองนะครับสีขาวขึ้นมานะครับ อืม สีขาวเดินลำบากนะครับเพราะว่าม้าม้า ไปไหนต่อครับต้องต้องหมุนครับต้องหมุนม้านะครับจึงจะออกมาใช้งานได้ครับจังหวะนี้ท่านมหาเทพก็ขยับขุนครับไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ สีขาวโจมตีม้านะครับขยับเรือมาทางด้านปีกซ้ายหนึ่งตานะครับ ท่านมหาเทพรู้ทันหนีม้าครับไม่ให้กินฟรีกันง่ายๆนะครับโยกม้ามานะครับออกมาทางด้านนี้นะครับทางด้านปีกขวา สีขาว เอาเบี้ยไล่โคนนะครับปักไล่โคนครับปักสาแหวกลังนะครับ จังหวะนี้ท่านมหาเทพกินเบี้ยไปเลยนะครับโอ้โหกินเบี้ยไปหนึ่งตัวนะครับปักลุกไปหนึ่งทีนะครับ สีดำจะทำยังไงจะถอยหรือว่าจะเอาม้ากินเอาม้ากินสองนะครับ ท่านมหาเทพก็ต้องใช้เบี้ยกินครับแต่ถ้าสีขาวเอาขุนกินเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่าอยู่ตากดนะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วไม่น่าจะสมควรกินอ่าสีขาวไม่กินครับหุบเรือมาประกบคู่นะครับ ก็พยายามจะโจมตีนะครับแต่ว่ากองกำลังของสีขาวเนี่ยออกไปอยู่ทางด้านปีกซ้ายจะเป็นส่วนส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็มีม้าสองตัวนะครับเรืออีกหนึ่งลำนะครับของสีดำนะครับท่านมหาเทพนะครับ ก็กดดันครับกดดัน กดดันสีขาวอย่างหนักนะครับ จังหวะนี้ท่านมหาเทพโยกม้าออกมา ขึ้นมาอยู่หน้าขุนนะครับ โอ้โห มีจังหวะลุกนะครับลุก แถวแถวข้างกระดานนะครับอืม จังหวะนี้ สีขาวโยกม้ามานะครับเพื่อจะมารุกนะครับ อือหือ จะมารุกที่ตำแหน่งชอจิงนะครับชอจิงชอจิงห้านะครับ ท่านมหาเทพรู้ทันครับเอาม้าไปรุกก่อนครับนะครับ ขุนต้องจรลีหนีไปนะครับไปทางด้านซ้ายได้อย่างที่เดียวนะครับไปทางด้านซ้ายที่เดียว ม้าตัวนี้ก็มีปัญหานะครับก็ไม่สามารถ จะมาก่อกวนได้นะม้าสีขาวครับท่านมหาเทพโอ้โห ปักเบี้ยรุกอีกหนึ่งทีนะครับโอ้โหวันนี้ พี่ท่านนะครับก็ โจมตีได้หนักหน่วงมากนะครับจังหวะนี้สีขาวถอยขุนลงไปแล้วนะครับ สีขาวถอยขุนลงไปแล้วท่านมหาเทพสกูถอยหลังนะครับโอ้โห เอาเบี้ยมากินเบี้ยนะครับกินสองยอมเสียเบี้ยไงกินสองนะครับแล้วก็โยกม้ามาจับเม็ดอีกโอ้โหโจมตีนะครับ ทำให้เม็ดของสีขาวมีปัญหาอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้ท่านมหาเทพของเรานะครับ อยู่ในเป็นประธานซุ้มแปดเทพนะครับโอ้โหดุมากนะครับ สีขาวจำเป็นต้องโยกเรือขึ้นไปหนึ่งตานะครับ ไปผูกเม็ดจุดอ่อนไว้นะครับ ท่านมหาเทพโยกม้ามาในตำแหน่งนี้จะมาทำอะไรเอ่ย มีแต้มนะครับม้าแต้มนี้มีแต้มนะครับเพราะว่าม้าสามารถถอยนะครับถอยไปอยู่ข้างโคนของสีขาวนะครับ แล้วก็ไล่เรือนะครับแล้วก็ม้าของสี ขาวตัวที่อยู่ข้างบนก็มีปัญหานะครับจังหวะนี้สีขาวเอาขุนไปไล่ม้าโอ้โหเข้าทางจริงๆครับท่านมหาเทพครับถอยม้าครับแต้มนี้สวยงามนะครับสวยสดงดงามนะครับ ถอยม้ามาไล่เรือ ทำให้เรือของสีขาวมีปัญหานะครับ มือดีชลบุรีท่านนี้จะทำยังไงครับเป็นศึก ของศักดิ์ศรีพอสมควรนะครับเพราะว่า ท่านมหาเทพก็เป็นเจ้าสำนักบ่อวินอยู่ชลบุรีเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับท่านมหาเทพก็ เอาเรือกินม้าครับกินม้าเรียบๆนะครับเรือของสีขาวก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ถ้า ขุนกินม้าเรือก็จะหายจังหวะนี้ก็เลยโยก เรือหนีไปท่านมหาเทพถอยม้ากลับมารุกนะครับโอ้โหเรือเรือด้านล่างมีปัญหาอีกแล้วครับโอ้โหแต้มซ้อนแต้มนะครับ โอ้โจมตีได้ดีจริงๆครับจังหวะนี้เอาขุนกินม้าเรือด้านล่างก็ ขาดเรียบร้อยครับท่านมหาเทพกินกวบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตาต่อไปนะครับสีขาวเดินครับ กองกำลังเหลือน้อยเหลือเกินครับเป็นรองเรือหนึ่งลำนะครับจังหวะนี้ขึ้นเม็ดไปนะครับโดนรุกในตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวจะทำยังไงครับนะครับ สีขาวก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับท่านมหาเทพเป็นฝ่ายชนะไปในเกมนี้นะครับได้หนึ่งคะแนนครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ